พี่ก้อและน้องเดียวันนี้ไปเที่ยวกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพสวยๆมาให้ชมกัน แล้วก็เราเดินทางกันด้วยเครื่องบินนะครับ จากขอนแก่นไปลงที่ดอนเมือง แล้วเราก็จะต่อรถไฟฟ้าไปที่ร้านอาหารที่ใกล้ที่สุดที่ยังเปิดตอน 3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า คลิปนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้เราจะไปกรุงเทพกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ พูดบ้างสิ
<laughs> เอา ก็เธอเป็นคนพูดแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราทริปนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างคะ
เราจะไปที่กรุงเทพครับ <laughs> แล้วก็ไปกาญจนบุรี
<laughs> อ่าฮะ
แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกรุงเทพกันก่อน เพราะว่าไม่ได้ไปนานแล้วก็เหมือนมีร้านอาหารที่อยากไปกินเนาะ เยอะแยะเลย
ใช่ แต่เนื่องด้วยแบบเวลาบังคับอาจจะได้ไปแค่หลักๆ2ที่เราอยาก พี่ก็อยากกิน เบอร์เกอร์ชื่อร้านว่า No Drama Burger แล้วก็เดี๋ยวพาน้องเดียไปหาเชฟออฟนะครับที่ร้าน Red Nikke
นี่ยังจำชื่อร้านไม่ได้เลยนะ
ร้านชื่อ Red Nikke
ชื่อร้านอะไรนะ เลกนิเกะ
ของเชฟออฟเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทย
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกัน
เดี๋ยว
ตอนลงเครื่องกันเลยเนาะ
ลงเครื่องแต่ว่าลงเครื่องวันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะกินอะไรเดี๋ยว
เราไปดู
ลงที่ดอนเมืองเดี๋ยวก็มาดูกันอีกที
โอเค ยังหรือของเรายังไม่เข้า ฮัลโหล ฮัลโหล เข้าแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ยเย็นอ่ะ ทำไมมันเย็น
ก็ตอนนี้เรามาถึงที่ ดอนเมืองนะครับข้างหลังนี่แบบทางมันเท่มากอ่ะต้องแบบ
มันคือโดมอะไรไม่รู้โดมทางเดิน
มันคือทางที่แบบว่าโคตรอนาคตนี่คือเราต้องแบบว่าถอยหลัง ไปถ่ายไป มันทางมันสวยมากเลยนะมันเหมือนแบบ ทางเส้นทางอนาคตมากเส้นทางนี้มันจะอยู่ตรง เขาเรียกอะไรนะไป BTS นะครับ ไปทาง BTS น้องเดียไปแล้วน้องเดียไปแล้ว
เฮ้ยมันเดินไปทางนี้ได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว เราต้องกลับ
แต่ว่ามันเท่ไงก็คือเราจะเดินมาว่าเฮ้ยมันทางมันเท่มากเลยสวยดี
อ่าโอเค
แถมแบบมีแอร์อยู่ตลอดเส้นทางเนาะ
เออใช่ว่าอยู่ทำไมมันเย็น
อย่างเย็นอ่ะ คือแค่มาเดินเล่นเท่ๆก็เท่แล้วอ่ะ
มาหลบร้อนได้นะ ถ้าช่วง ไม่ได้จะถ่ายรูปปะ
ไม่ได้จะถ่ายรูป แต่ว่าเราจะนั่ง BTS กันไปนะครับ เราจะนั่ง BTS ก็คือต้องเดินย้อนกลับไปนั่นเองนะ
อ้าว
<laughs> อุ้ยน้ำ
แล้วเข้ามาไหม
เอาเข้ามาอย่างว่ามันทางมันเท่เนาะ
ไปกันดีกว่าหิวข้าวแล้ว
ไป BTS
เจอกันที่ร้านอาหาร
แล้วก็ โอเค คือนี่คือการตกลงกันนะ
ตกลงอ๋อเรื่องไปกินใช่ไหม
ใช่พอดีแบบว่าอยากกิน แต่ก็ดึกมันดึกแล้วอะ
มา กรุงเทพทีไรคือแบบหนีจากเบอร์เกอร์ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> โอ้ยด้านนี้สวยจัง
ใช่ไหม เปลี่ยนเรื่อง
<laughs>
เปลี่ยนเรื่อง
ไม่ตอบคำถามเลย
เฉยเลย
ไม่มันก็มันมีร้านใกล้ๆไง
อ่า
ก็คือถ้าไม่กินแถวนี้ก็
อ่ะดูมาตอนเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เหรอ
ใช่
อ๋อ เฮ้ยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีฝุ่นเนาะเพราะว่า ไม่
ฝนตกไง
ฝนตกเนาะ
อากาศดี
ถือว่าออกมาอากาศดีเลยนะช่วงนี้นะ
ค่อนข้างจะเย็นนะ
กรุงเทพกทม แล้วสรุปเราจะไปกินอะไร
โอ้โหทางยังสวยเลยอะ ทางแบบแสง มันชื่อ Cast Iron House มันจะเป็นแบบมีทั้งสเต็กสลัดเบอร์เกอร์เบียร์สด
อ๋อ โอ้น่าสนใจ เนี่ยช็อตแบบนี้ที่คุยกันก็ไม่แคนนะ <laughs> ไปแพนดูทาง
<laughs> เอาก็ไม่เป็นไรมันก็ได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ยถูกไหมเนี่ยออกไปเนี่ย
ถูกแล้ว โอ้ มาเจอเขาซ่อมทางพอดี
ใช่ตรงที่เขาติดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยนี่ไง
โอ้น่ากลัวโคตร
ตรงนี้ไงที่เขาตกลงไป เขาหันมามองเราด้วย
ไม่ที่เขาตกลงไปมันซ่อมเสร็จแล้วหรือเปล่า
ไม่ มันไม่ใช่แต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นช่องแบบนี้ไงที่คนแบบว่าตกลงไปกัน
อ๋อ ที่ คนชอบตกลงไป
ใช่ <laughs>
อันนี้ก็ได้ซ่อมอีกแล้วอันตราย
ดูอีกครั้งดูอีกครั้ง ช่องแบบนี้ ยกไหวไหมให้เรายกไหม
เหนื่อยละ
เดี๋ยวเราขึ้น BTS กันก่อน แล้วเดี๋ยว แต่ว่ามันจะไปลงอารีอ่ะเราจะลงอารีก่อนไหม โอ้ตรงนี้เท่ดีว่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไปลงอารีก่อน
ก็ลงสถานีอารีเพื่อไปกินร้านเนี่ย
อ๋อไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปที่พัก
ใช่
โอเค
เราขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งเป็น สายของรถไฟไทย ไม่มี การใช้เงินโอนนะครับต้องใช้เงินสดอย่างเดียวพระเจ้า โชคดีที่เรายังมี มันยังมีช่องที่ใช้บัตรเครดิตแตะเข้ามาได้นะครับไม่งั้นเราไม่ได้ไปไหนแน่
อุ้ยสวยสวย
แต่วิวด้านนี้สวยมากเลย
แคน ไปดูด้านนั้นดิ ว้าว
เห็นวิว Airport หันมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้รอรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งก็แบบว่า รอนานไหมครับ
นานหิวข้าวมากเลยตอนนี้
<laughs> เราแบบกะเวลากันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้
ไม่ ไม่ใช่ เครื่องบินมันดีเลย์
อ๋อ เครื่องบิน delay นิดนึง
จริงๆเราต้องถึงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งปะ
อืม ใช่
เออแต่ได้ถึงตอน
ตอนนี้ก็
สองทุ่มแล้วปะ
ตอนนี้ดูเวลาครับ สองทุ่มครึ่งไปแล้ว
เออโอ้กว่าจะถึงร้านได้กินข้าวสามทุ่มแน่นอน
โอเค รถไฟมาละ มาละ
มาแล้วเหรอไปขึ้นรถไฟดีกว่า
มาละไปขึ้นไปขึ้น ไปขึ้น โอเค ตอนนี้เราลงมาจาก BTS อารีแล้วนะครับ เราจะเดินไปร้านอาหารกันนะ แล้วมีคน เดินนำทางไปแล้ว เหมือนจะรู้ทางนะว่าไปไหน โอเค ผมว่าผมเจอแล้วแหละ ร้านอยู่ใต้คอนโดฮะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปกัน ร้านอยู่ด้านนู้น แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับ ร้านชื่อ Cast Iron เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เรานั่งตรงนี้แล้วกันนะครับ
โอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน ชื่อร้านอะไร
Cast Iron
Curve
Cast
Cast and Iron
Iron Cast Iron ชื่อร้านเขาชื่อ Cast Iron
นี่ร้านเป็นบรรยากาศแบบ
Crispy Boy แล้วเราก็สั่งน้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยมากิน เก๊กฮวยมีฟอง
ชื่อ Crispy Boy
ร้านแบบว่าบรรยากาศดีมากเหมือนอารมณ์เหมือนต้องมาดินเนอร์กันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆร้าน
เมนูแรกนะครับ เบอร์เกอร์
เรารอเบอร์เกอร์มากกว่า
ทรัฟเฟิลกระทะร้อน นี่พอดีเลยกินกันคนละครึ่ง
ใช่ แต่ก็ดีเนาะเขาก็ให้มาสองชิ้นพอดี ขอชิม อันนี้คืออะไรนะ
ไม่รู้อะไร
อันนี้คือ
Tater tot Tater tot ชิมเห็ดทรัฟเฟิลเป็นแผ่น ทรัฟเฟิลแบบ เนี่ยคืออันนี้คือเห็ดทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิลทรัฟเฟิล
อันนี้คือเห็ดทรัฟเฟิลจริงๆมันจะหอมแบบนี้ แล้วมันจะเป็นเห็ดแล้วมันจะกลิ่นเห็ดจริง
เอากลิ่นมันจะไม่แรง
ๆใช่
กลิ่นมันจะไม่แรงแบบ แรงเหมือนซอส
ขอ ใช้มือได้ไหม
เขา เออเอามาให้เราหน่อย
โคตรร้อน หยิบไม่ได้ เออเอาไปละเอา โอเคขอบคุณครับ ทดสอบความชุ่มฉ่ำ
เราได้เห็ดเยอะกว่าเธอหรือเปล่าวะ
เอามาก็ได้ เพราะน้องเดียเหมือนจะไม่ชอบเห็ดใช่ไหม
ใช่
เรากินแบบ
กลัวกินแล้วเป็นซอมบี้
อ่ะ เขียว
อ่ากินไงอ่ะ
ขออนุญาตค่ะ ข้าวหน้าสเต็กก่อนค่ะ ชิมิชูรี่กับแจ่วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าวข้าวหน้าสเต็กโคตรน่ากินเลย ขอชิมอันนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
โคตรหอม
เนื้อนี่คือเนื้อนี่คือเนื้อเนื้อจริงๆ
ชีสโคตรหอมแบบหอมแบบ อืม มาพร้อมกัน ชีสที่มัน melt ไปกับเบอร์เกอร์มันเยี่ยมว่ะ โอ้ย ว้าว น้องสเต็ก ข้าวหน้าสเต็ก มีแจ่วกับชิมิชูรี่ เหมือนหลุดมาอยู่ใน ต่างประเทศ ใช่ไหม
เราอยู่กันที่สุขุมวิท
ซอยสุขุมวิท 11 นะครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกในชีวิตไม่คิดว่าคนจะ เยอะขนาดนี้
ซึ่งแบบว่า
ซึ่งมีแต่ ต่างชาติ
แทบจะ
นึกว่าพัทยาเอาจริงๆตอน
100%
เคย
100% มีแต่ฝรั่งเหรอ
เออคือแบบว่าเคยไปแต่แบบพัทยาที่มันเป็น
ต่างชาติ
คนแบบมีแต่ต่างชาติแบบเนี้ยจะไม่เคยแบบว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพแล้วไม่คิดว่ามันจะมี แต่ฝรั่งขนาดนี้
ไม่เราแบบเรามากันแบบช่วงแบบเริ่มโควิดหรืออะไรเงี้ย
อ๋อมันก็เลยแบบเขาเข้ามาเพิ่งเข้ามาได้อะไรเงี้ย
สุดท้ายแล้ว ใช่ พอ
มันหมด เดี๋ยวนะโรงแรมเราอยู่ไหนเนี่ย
อีกอยู่ข้างหน้านี่แหละใกล้ๆละ
เนี่ย
ใช่
Eleven เนี่ยเหรอ
ไม่
ไหนอ่ะ
โรงแรมชื่อ Ambassador
อ๋อนี่เหรอ
ไม่ใช่
นี่ไง Ambassador
ไหน
นี่
อ้าวถูกแล้ว
<laughs> ต้องเข้าไปตรงนี้ปะ
ใช่ใช่ <laughs> เดินแบบงงๆมากเลย สุดท้ายแล้วเราก็
เกือบเดินเลยไป
ถึงโรงแรม Ambassador ที่เราจะพักกันในคืนนี้แล้วนะครับ ก็ ข้างหน้า
เธอต้องเข้าไปเช็คอินปะ
ใช่ ข้างหน้ามีบาร์ด้วย
ว้าวนี่แหละ เดี๋ยว ตอนเช้าพี่ก็ไม่อยู่เดี๋ยวเราลงมา <laughs> นั่งกินข้าวตรงนี้กันเนาะ
อ้าว ดู อ้าวจ้า เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปในล็อบบี้กัน ยกไหวไหม
เราถือให้ไหม
ไม่เรา ยกให้
ไม่มีแรงแล้วจริงว่ะหมดแรงแล้ว
ไป ไป ไปเข้าไปข้างในกัน Close close เจแล้วเราต้องเข้าทางไหน Hotel
This way โอเค
which one thank you อ๋อครับ
แล้วก็
ชิ
จะเข้ามาพโลเพเล่นะ
<laughs> สรุปว่าเรามาผิดทาง
นี่ไงจุดเช็คอินคือต้องเดินไปตรงนี้
เขาบอกให้เข้าทางไหน ไป นี่แต่ฝรั่ง ว้าว ล็อบบี้ สวยเชียว
เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูปลาตรงนี้
เดินไปช่วยดู อ่ะ
แต่เราดูปลาตรงนี้รอ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเช็คอิน โอเคเดี๋ยวไปเช็คอินก่อน นะอยู่กับน้องเดียไปก่อนนะครับปิดไมค์ก่อนนะ
ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูปลาตรงนี้ตู้ปลาสวยๆอ้ายมีน้องปลาตอง ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ยน้องเขิน มีหลายตัวเลยอุ้ยตัวนี้สวยจัง ฮัลโหล ยังไม่นอนกันอีกเหรอดึกแล้ว อุ้ยน่ารักจัง ทำไมน้องเหมือนน้องหมดแรงแล้วน้องว่ายจนหมดแรงแล้วหรือเปล่า อ๋อเวลานอนก็นอนตรงนี้เลย อุ้ยสองตัวนี้เหมือนจะหลับ เนี่ยค่ะสองตัวนี้เหมือนจะหลับ <laughs> เอ้ยตื่นแล้วเอ้ยไม่ใช่กินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราพาเดินไปดูโรงแรมรอบๆดีกว่า มันค่อนข้างใหญ่มาก พี่ก้อยอยู่ไหน อ้าวอยู่ตรงนู้นเอง ว้าว ประติมากรรม โคตรอลังการ โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอพี่ก้อเช็คอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันนะคะ
โอเค
ถึงห้องแล้ว
เราถึงห้องแล้วนะครับ เราพักอยู่
ชั้น7
ชั้น7สวรรค์
สวรรค์ชั้น 7 ใช่สวรรค์จริงหรือเปล่า
ชั้น7
ต้องเข้าไปดู หรือ ว้าว
เย็นเชียว
เขาจะเปิดแอร์ไหมล่ะ
อุ๊ยห้
ว้าว ห้องน้ำสะอาดจัง
องน้ำสะอาดดีจัง โอเคโอ้
แล้วต้องเอาคีย์การ์ดมาเสียบไว้ป่ะเนี่ย
ห้องเท่ดีนะ ก็ห้องก็
เดี๋ยวนะ
simple simple
เราขอเดินสำรวจอันนี้คืออะไร
ทำไมอ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือโต๊ะ
ไม่เนี่ย
เสาไอ้โคมไฟไง
อ๋อ โอเค
นี่ ดูวิวสิ ตึก เต็มเต็ม โอเค แล้วเราคง นอนพักผ่อนกันแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> กว่าจะถึงโรงแรม5 ทุ่ม
5 ทุ่มแล้วเหรอ
5 ทุ่มเหรอ
ใช่
เป็นวันที่ยาวนานมาก
ไม่น่าละง่วงแล้วง่วงอีก
โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่ ในวันหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย